ว่าหุ้นมันดูแพงจนเกินไปบ้างนะครับ จะเข้าตอนนี้ก็เสียวจะดอยในปีหน้าท่ามกลางความกังวลของเศรษฐกิจถดถอยนะครับ มาลองฟังมุมมองของขาแช่งตัวพ่อนะครับ Morgan Stanley ตกรถมาทั้งปีนะครับ มุมมองปีหน้าเป็นอย่างไรกลุ่มใดไปต่อไปต่อได้สักเท่าไหร่ ฟังไปสั้นๆกับ Phongthorn TV ครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับใครที่คิดว่าตอนนี้ตลาดหุ้นแพงเกินไปแล้ว อาจจะพิมพ์มาสั้นๆว่าแพงนะครับ หรือใครคิดว่าเฮ้ยตอนนี้ซื้อได้เศรษฐกิจกำลังจะฟื้นนะครับ earnings มันแข็งแรงขนาดนี้ ปีหน้าเงินเฟ้อลงดอกเบี้ยไม่ขึ้นไปกว่านี้ ซื้อหุ้นตอนนี้สิดีนะครับก็พิมพ์ว่าซื้อมาได้นะครับจะได้เห็น sentiment ของเพื่อนๆว่าคิดยังไงกันอยู่นะครับส่วนวันนี้นะครับเรามาฟังของขาแช่งกันบ้างหลังจากที่ paper เนื้อหาสาระในโลกใบนี้เนาะส่วนใหญ่จะไปทางสายเชียร์ให้ซื้อนะครับถ้า Morgan Stanley เนี่ยก็คือทั้งปีที่ผมติดตามมานะครับทั้ง CIO ทั้ง Paper Strategist Team นะครับก็บอกว่าเฮ้ยที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นแบบขาหลอกนะครับเศรษฐกิจจะต้องชะลออย่างรุนแรงแน่ๆเลยอย่าไปช่งอย่าไปเชื่อนะครับแต่ปลายปีแบบนี้แล้วก็ต้องมาดูกันอย่างละเอียดหน่อยว่าเขายังคิดแบบนั้นอยู่หรือเปล่านะครับแต่ใบ้ล่วงหน้านิดนึงว่าก็ไม่ได้แย่อย่างที่คาดนะครับแถมยังให้มุมมองว่าการลงทุนแบบไหนน่าจะรอดในปีหน้านะครับและเหตุผลคืออะไรเล่าไปฟังกันสั้นๆนะครับผมก็ทำมาแค่ 2 หน้านะครับแล้วก็อีก 2 ภาพนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะแอบสั้นนิดนึงนะครับแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้เนื้อหาครบถ้วนก็มาเป็นเท็กซ์ซะหน่อยนะฮะจะได้แบบอ่านไปพร้อมกันได้นะครับหรือใครเดินทางอยู่ก็สามารถฟังไปด้วยกันได้นะครับ paper นี้มีชื่อว่า Threading the Needle นะครับก็แปลว่าการร้อยเข็มนั่นแหละนะครับถ้าร้อยซ้ายหรือร้อยขวาบนล่างไปนะครับมันไม่เข้ารูขึ้นมาก็อาจจะทำให้เกิดเศรษฐกิจพังภาพฟุบไปได้เลยทีเดียวนะครับคนที่ร้อยในที่นี้คืออะไรฮะคงเดากันออกนะฮะธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าทั่วโลกนั่นเองนะครับเขาต้องเลือกปรับนโยบายการเงินให้ถูกต้องให้เหมาะสมแล้วก็ถูกจังหวะซะด้วยนะครับก็แบ่งเป็น4หมวดเนาะก็คืออันแรกก็คือเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับด้านล่างเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของแนวโน้มนโยบายการเงินว่ามองว่าอย่างไรนะครับแล้วก็เรื่องของตลาดทุนแล้วก็ปิดท้ายด้วยการจัดพอร์ตแบบสั้นๆไวๆนะครับเศรษฐกิจโลกเติบโตช้านะครับยังคงเป็นเรื่องของการเลือกนะฮะระหว่าง recession กับ inflation นะครับก็คือว่า ถ้าแน่นไปนะถ้านโยบายการเงินเนี่ยแน่นแบบ tight เกินไปเนี่ยก็คือไม่ยอมลดดอกสักทีนะต่อให้เงินเฟ้อลงไปแล้วก็ตามนะครับแต่ไม่ยอมลดดอกเนี่ยทำให้ต้นทุนการใช้ชีวิตของคนเนี่ยมันยังสูงอยู่นะฮะผู้ประกอบธุรกิจก็มีต้นทุนของเรื่องการเงินที่สูงขึ้นเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจอาจจะแบบพังภาพเกิดเป็น hard landing เกิดเป็น recession ขึ้นได้นะครับหรือถ้านโยบายหลวมไปนะคือลดดอกเร็วไปนะครับเงินเฟ้ออาจจะกลับมาหลอกหลอนได้นะครับคนมีเงินถุงเงินถังมากขึ้นนะต้นทุนต่ำลงนะครับค่าใช้จ่ายลดลงก็สามารถจะสเปนเงินได้มากขึ้นบริโภคได้มากขึ้นเงินเฟ้ออาจจะกลับมาหลอกหลอนกันได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ดีว่าต้องไม่แน่นเกินไปหรือไม่หลวมเกินไปนะครับในมุมมองนะครับมองว่า GDP โลกเนี่ยจะโตได้ประมาณ 3% 2.8 และก็ 2.9 นะครับใน 3 ปีถัดจากนี้นะถ้าถามมุมมองผมคิดว่าถ้าโตระดับนี้ได้ก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวเลยนะครับสำหรับมุมมองของ Morgan เนี่ยสะท้อนออกมาแล้วว่าเอ้ย 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็น hard landing อะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็น hard เนี่ยมันจะเป็นคอนเซปต์ของการที่เศรษฐกิจมันจะฟุบเป็นแบบ spiral เนาะนะครับวนเวียนไปนะฮะแล้วกว่าจะถึงจุดกลับตัวเนี่ยอาจจะใช้เวลามากกว่า 2-3 ปีนะครับถ้าตัวเลขออกมาแบบนี้แสดงว่ามีมุมมองที่ค่อนข้างดีทีเดียวกับเศรษฐกิจโลกโดยรวมนะครับมาวรรคที่2นะครับบอกว่าเงินเฟ้อคงทยอยปรับลงอย่างช้าๆในปีหน้านะครับอันนี้ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับกลุ่ม develop market ประเทศพัฒนาแล้วนะครับเริ่มขยายได้เบาๆนะครับโอ้โหข่าวดีมา 2 ดอกเลยนะฮะ emerging market นะครับต่างคนก็ต่างปัจจัยนะครับต่างเดินทางแยกกันนะครับแต่ว่าใครเดินทางไหนนะครับเดากันแบบในใจนะฮะจีนจะไปทางไหนนะครับลองเดากันในใจเดี๋ยวมีเฉลยด้านล่างนะครับสหรัฐนะครับผลของดอกเบี้ยสูงเนี่ยจะค่อยๆชะลอเศรษฐกิจลงนะครับแต่ถึงแม้ชะลอแล้วเนี่ยก็ยังโตได้ถึง 1.9% นะครับซึ่งไม่ธรรมดาเลยนะฮะสำหรับเศรษฐกิจสหรัฐนะครับบวกลบ 2.5 นะฮะอันนั้นคือ rate ปกติของเขานะแต่ถ้า 1.9 เนี่ยถือว่าไม่ได้ชะลออะไรสักเท่าไหร่นะครับทั้งบริโภคทั้งตลาดแรงงานจะถูกดอกเบี้ยสูงเนี่ยดึงให้ชะลอลงนะครับเงินหมุนเวียนในระบบก็จะน้อยลงนะครับและค่อยๆกลับมาฟื้นได้ในsecond half นะครับของปี 24 นะครับก็คือครึ่งปีหลังนะครับโดยสังเกตจากอะไรฮะถ้ามันจะฟื้นเนี่ยสังเกตว่าจะเริ่มต้นจากงบการลงทุน business investment ตัวเลขนี้จะขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าผู้ประกอบธุรกิจนะก็จะเห็นโอกาสว่าเฮ้ยตลาดซึมมาระดับหนึ่งแล้วนะฮะราคาของสินค้าบริการคงลงไม่ได้ต่ำกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มเห็นแสงสว่างเริ่มมีการแบบคาดการณ์ไปถึงข้างหน้าแล้วเริ่มที่จะลงทุนนวัตกรรมใหม่ๆออกมาตรงนั้นก็เป็นจุดที่จะ เริ่มสังเกตได้ว่าเศรษฐกิจกำลังจะเริ่มรอบใหม่แล้วนะครับถ้าลงไม่ลึกเกินไปนะครับมันก็ฟื้นง่ายกว่านะครับยุโรปนะฮะขยายได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าน้อยกว่าที่ประมาณ 0.5% นะฮะน้อยกว่าเกือบ4เท่าเลยนะเพราะมีปัจจัยเรื่องด้านพลังงานมาผสมนะครับที่ยังมีความผันผวนตรงนั้นได้อยู่นะครับ EM นะครับ Emerging Market เลือกอะไรนะครับเลือกอินเดียเลือกอินโดเลือกฟิลิปปินส์นะครับไปต่อได้3คนนี้นะครับแต่จีนเนี่ยจะมาฉุดให้กลุ่ม EM นะครับก็คือเขาอยู่ถูกรวมอยู่ใน Emerging Market เนาะเพราะฉะนั้นถ้าไปดู GDP ขยายตัวโดยรวมของ Emerging Market เนี่ยจีนจะมาฉุดไปนะฮะคาดหวังนะครับถ้าจะรอดได้เนี่ยต้องมีการกระตุ้นจากภาครัฐที่ชัดเจนนะครับตรงกันทุก paper นะครับแต่เชื่อว่าไม่เป็น worst case นะครับก็คือไม่ได้ไปแบบถึงขั้นแบบเศรษฐกิจกลับไปหดตัวนะครับอาจจะขยายตัวช้าลงบ้างนะครับ4ต้นๆ4กลางๆอาจจะต้องมีเห็นนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายแล้วนะครับสำหรับเศรษฐกิจอย่างจีนนะฮะญี่ปุ่นนะครับคาดว่าจะเติบโตได้ดีนะครับเป็นการหนีออกจาก lost decade นะครับหรือทศวรรษที่สูญหายนะฮะของญี่ปุ่นหลายๆทศวรรษเลยทีเดียวฮะแต่จะตามมาด้วยเงินเฟ้อและก็ค่าแรงที่ปรับตัวตามขึ้นมานะครับพอเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัว gross นะครับจะมองได้ถึงประมาณ 5.4% เลยนะครับก็จะมีเรื่องต้นทุนนะมาแล้วนะฮะค่าใช้จ่ายอะไรนะครับก็จะมาละจะทำให้เหลือเน็ตนะฮะเติบโตสุทธิเนี่ยไม่ถึง 1% หรือ 2% นะครับ LATAM นะครับลาตินอเมริกานะครับได้ผลดีจากการ deglobalization นะครับโดยเฉพาะเม็กซิโกชิลีและก็บราซิลนะครับนอกนั้นก็ถือว่าลำบากอย่างพวกโคลอมเบียหรือว่าอาร์เจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเลือกจะลงทุนกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงแบบนี้นะฮะก็ต้องเลือกกลุ่มประเทศที่แบบว่าอยู่ใน 3 กลุ่มนี้นะฮะที่ได้ประโยชน์จากการ reshoring นะฮะหรือ friendshoring ของทางสหรัฐนะครับที่จะเลือกใช้ supply chain ที่อยู่ใกล้ประเทศเพื่อลดต้นทุนนะครับแล้วก็ลดการผูกขาดจาก global supply chain เช่นจีนหรือกลุ่มประเทศฝั่งตะวันออกเป็นต้นนะครับทีนี้มาดูนโยบายทางการเงินกันบ้างนะฮะว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูทรงจะดึงดอกเบี้ยสูงต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงกันนะครับว่าตอนนี้เฟดยังคงให้ความไม่แน่นอนนะครับว่ายังมีมุมมองว่าอาจจะปรับขึ้นได้อีกนะครับถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อมีการร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อย่างที่เคยคุยกันไปว่าตัวนี้มันเป็นเรื่องของการ manage expectation ด้วยว่าถ้าทุกคนต่างคิดว่าเฟดจะยังคุมอยู่เนี่ยตัวเงินเฟ้อมันก็จะยังไม่กลับมานะครับมันก็จะไม่เป็น self fulfill แบบนั้นนะฮะจนกว่าจะแน่ใจเรื่องเงินเฟ้ออ่ะอันนี้โอเครับฟังนะครับคาดการณ์ตอนนี้คือลดครั้งแรกกลางปีหน้านะครับไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับว่าขนาดว่าคนที่เป็นขาแช่งเลยนะยังมองว่าลดกลางปีหน้าก็ถือว่าเป็น positive ค่อนข้างมากนะครับถือว่าเป็น bull ทีเดียวเลยล่ะนะครับมี recession เป็น base case นะครับก็คือมองว่าเฮ้ยถ้าตอนนี้หุ้นจะไปต่อนะครับภาวะการลงทุนจะไปต่อได้เนี่ยในภาวะปกตินะเคสพื้นฐานเนี่ยก็คือต้องมี recession แล้วนะเราคาดหวังให้เกิดเศรษฐกิจถดถอยนะครับอันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับข่าวร้ายตอนนี้ดูจะเป็นข่าวดีสำหรับหุ้นในปีหน้านะครับกลายเป็นว่าถ้าเศรษฐกิจสหรัฐจะโตรุนแรงปีหน้าเนี่ยจะไม่ยอมชะลอลงเลยเนี่ยอาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับนักลงทุนนะทีนี้ก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งแล้วบอกว่าเฮ้ยถ้าข่าวดีมากๆนะโอ้โหตลาดแรงงานก็ไม่ยอมชะลอสักทีนะครับแถมกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็ไปต่อได้ AI เข้ามาทำให้ productivity สูงขึ้นนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเฟดอาจจะไม่ยอมลดดอกเบี้ยเผลอๆต้องขึ้นเพื่อควบคุมเงินเฟ้อภารกิจสำคัญของเขาให้ได้นะครับพอเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนว่าในภาวะเศรษฐกิจมันอาจจะดูดีนะเพราะว่ายังอยู่ในกุมบังเหียนอยู่นะเฟดยังกุมบังเหียนเรื่องของควบคุมเงินเฟ้อไม่ให้เศรษฐกิจมันร้อนแรงจนเกินไปนะครับแต่ว่าในภาวะของตลาดหุ้นเนี่ยเราคาดการณ์กันไปแล้วว่าอยากเห็นการลดดอกนะครับอยากเห็นการ revaluation อยากเห็นการเขาเรียกว่ากระตุ้นบ้างนะครับกลับมาผ่อนคลายบ้างก็ยังดีนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ตลาดคาดการณ์ไปแล้วแต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็ถือว่าเศร้าทีเดียวนะฮะอันนี้คือมุมมองของธนาคารกลางนะครับดอกเบี้ยจะยังสูงต่อจนกว่าเงินเฟ้อจะลงไปถึงเป้าหมายนะครับก็โอเคแหละแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็รับทราบเรื่องนี้กันอยู่พอสมควรแล้วครับตลาดหุ้นก็ยังคงไปต่อนะฮะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ค่อนข้างเสียวทีเดียวนะครับ มาดูตัวเลขกันแบบไวๆนะครับก็บอกว่าในปี 23 24 25 นะครับก็สามารถที่จะดูเป็นภาพรวมได้นั่นแหละนะครับแต่จริงๆแล้วระหว่างทางเราก็ทราบกันดีว่าพอผ่านไป1ไตรมาส2ไตรมาสเนี่ยตัวเลขเหล่านี้ก็จะปรับกันไปอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าใช้ได้แค่ประมาณ3เดือนนะเพราะระหว่างทางก็เดี๋ยวมีปรับกันอีกนะครับก็ consensus นะครับจีน 5.2 4.5 4.5 นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น US นะครับก็ consensus 2.3 1 แล้วก็ 1.8 นะค่อนข้างแตกต่างทีเดียวนะครับค่อนข้างแตกต่างทีเดียวนะไอตัวเลขหน้าเมื่อสักครู่เป็น GDP โลกนะครับจะรวมเอากลุ่มข้างล่างเข้าไปด้วยนะแต่ว่าถ้าเป็นสหรัฐเนี่ย1.9 1.4 ถือว่าชะลออยู่พอสมควรนะครับอันนี้คือภาพของเศรษฐกิจเนาะเราไปดูภาพของตลาดการลงทุนกันบ้างนะครับกล่าวโดยสรุปเช่นกันนะผลกระทบต่อการลงทุนเป็นยังไงนะครับก็คือมองว่ามีกับดักข้างหน้าอยู่หลายหลุมพอสมควรนะครับเพราะเราผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเก็งกันอีกแหละว่าเฟดจะเอายังไงเฟดจะเอายังไงจะลดดอกไหมจะลดเมื่อไหร่จะลดเท่าไหร่นะครับภาพนี่เหมือนปีนี้เลยนะครับแต่ว่าตลาดหุ้นนะปีนี้ก็วิ่งขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับปีหน้าจะต่อไหมนะถ้าความกังวลนั้นยังคงอยู่ประเด็นนั้นยังคงอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนี่เนาะถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจมันไม่ยอม recession สักทีเนี่ยแปลว่าข้างในเนี่ยมันก็จะมีการแบบค่อนข้างแบบมี pressure ค่อนข้างแรงเนาะถ้าเกิดมัน recession ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการปะทุหรือเกิดการจากการล้มหรือเกิดจากการ default ในกลุ่มที่แบบว่าอั้นมันนานๆนะครับยิ่งอั้นนานยิ่งไม่ดีนะฮะต้อง release gas มันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อั้นมาปีกว่าแล้วนะฮะปีหน้าจะอั้นต่อไหมแล้วมันจะมีตรงไหนระเบิดนะครับก็มีกับดักหลายหลุมรออยู่นะครับ ระวังนะครับตอนนี้ราคาสะท้อนข่าวดีเรื่องเฟดประสบความสำเร็จในการจัดการเงินเฟ้อไปแล้วนะครับคือตอนนี้ภาพตลาดคือมองว่าเป็นการ smooth transition นะครับจากเศรษฐกิจแบบว่า slow down เป็นแบบว่า recession แบบเบาๆนะแล้วก็ไปสู่การฟื้นตัวในปีหน้านะเพราะอย่างสังเกตก็คือว่าก็จะเริ่มมองว่าครึ่งปีหลังน่าจะกลับมาฟื้นได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความมรสุมทั้งหลายแหละเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณไตรมาส1ไตรมาส2ปีหน้านะครับต้องระมัดระวังเพราะราคาหุ้นตอนนี้สะท้อนสิ่งนั้นไปแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะหุ้นนะตราสารหนี้ด้วยนะครับตลาดหุ้นอาจจะไม่มีอัพไซด์เยอะมากนักนะครับบนสมมติฐานแบบปัจจุบันนะครับจะเป็นปีที่ดีที่สุดของนักลงทุนสายดอกเบี้ยนะครับ Income Investor ทั้งหลายในปีหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตราสารหนี้เนาะนะครับที่ได้ผลตอบแทนในดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับที่สูงนะครับไหนจะเรื่องว่าดอกเบี้ยจะลงอีกกำไรจากราคาตลาดเพิ่มเติมมาก็น่าจะเป็นปีที่ดีของคนที่อยากจะถือตราสารหนี้นะครับเป็น a tale of two halves นะครับเป็นเรื่องของปีหน้าจะเป็นแบบแบ่งเป็น2ช่วงเนาะนะครับครึ่งปีแรกจะเป็นการปูทางให้การกลับมาเติบโตในครึ่งปีหลังนะครับเหมือนดูซีรีส์เลยนะครับมีซีรีส์ที่1นะครับปูไปเป็นแบบจักรวาลมาเวลนะฮะครึ่งปีหลังจะเป็นการกลับมาเติบโตได้นะครับครึ่งปีแรกขอให้อดทนระมัดระวังนะครับก็คือบอกว่าให้ cautious นะครับ patient and selective นะครับเพราะว่าความเสี่ยงจะคว่ำไม่คว่ำเนี่ยอยู่ในช่วง 6 เดือนแรกของปีหน้านี่แหละนะครับเพราะว่าผลของดอกเบี้ยสูงนะครับหรือเงินเฟ้อจะกลับไม่กลับมาเนี่ยเราจะเห็นกันในช่วง 6 เดือนแรกของปี 24 นะครับและตามสถิตินะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆว่า หุ้นโลกนะฮะบอกว่าหุ้นโลกนะไม่ใช่สหรัฐเนี่ยนะหุ้นโลกมักจะเทก่อนนะฮะจะเทก่อน 3 เดือนนะครับที่จะมีการผ่อนคลายการเงินในรอบแรกนะครับเพราะฉะนั้นถ้านับถอยหลังแบบง่ายๆนะครับถ้าเราบอกว่าเราจะเห็นการลดดอกภายในเดือน 6 เดือน 7 ปีหน้านะช่วงที่ต้องระมัดระวังเลยนะแล้วหุ้นโลกมักจะเทก่อนก็คือช่วงสิ้นไตรมาสที่1นะครับซึ่งไม่ไกลจากตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับ 3-4 เดือนจากนี้แป๊บเดียวถึงนะฮะรับความเสี่ยงได้น้อยนะครับอาจจะพิจารณาขายทำกำไรของหุ้นที่ขึ้นมาในปีนี้ก่อนก็เป็นไปได้นะครับถามว่าทำไมหุ้นมันถึงต้องเทก่อน 3 เดือนที่ดอกเบี้ยจะถูกปรับลดครั้งแรกนะครับเกิดว่ามีแนวโน้มจะปรับลดดอกเบี้ยนะครับก็เป็นไปได้ว่าภาวะเศรษฐกิจเนี่ยจะมีการชะลอตัวจนถึงขั้นต้องกระตุ้นกันไงเศรษฐกิจมันชะลอตัวก็สะท้อนออกมาที่กำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับแล้วก็ทำให้หุ้นเนี่ยต้องมีการปรับตัวลงก่อนเพราะสะท้อนภาพของการชะลอตัวที่จะเกิดขึ้น ในภาวะความไม่แน่นอนนะครับหุ้นสหรัฐมักจะเป็นม้ามืดเสมออันนี้คือสิ่งที่ Morgan Stanley เชียร์นะครับก็คือบอกว่าถ้าไม่รู้จะหลบไปไหนนะครับให้แบบ quality flight นะครับก็คือหนีไปอยู่ในกลุ่มที่มีคุณภาพที่ดี คุณสมบัติที่แข็งแรงนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นสหรัฐนะครับและรอบนี้ปัจจัยที่นำมาอ้างนะหรือว่านำมาเป็นเหตุผลในการสนับสนุนว่าถ้าโลกทั้งโลกมันจะชะลอ ถ้าโลกทั้งโลกมันจะ hard landing นะครับขอให้เลือก US ไว้ก่อน เพราะว่าจะมี AI เข้ามาช่วยเพิ่ม productivity และจะเป็นหุ้นกลุ่มผู้นำที่รอดอยู่ได้นะครับยิ่งถ้าเป็น hard landing เนี่ยหลุมหลบภัยคงไม่พ้น US นะครับก็ confirm ตามนี้หุ้น emerging market นะครับน่าจะลำบากต่อโดยเฉพาะจีนนะครับจากปัญหาหนี้ท่วมนะครับอสังหาริมทรัพย์เงินฝืดประชากรหดตัวนะครับแต่ถ้า US ลดดอกได้กลางปีนะครับก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีปัจจัยสนับสนุนให้กลุ่ม emerging market กลับมาฟื้นได้บ้างนะครับเพราะว่าจะมีเงินไหลเข้าเนาะไม่ว่าจะเป็นภาคโดยตรงหรือโดยอ้อมหรือตลาดทุนก็ตามนะครับเพราะฉะนั้น EM เนี่ยมีแต่ทรุดกับทรงนะฮะถ้าแบบว่าจะไปได้ดีต่อเนี่ยอาจจะต้องพึ่งปาฏิหาริย์ของมาตรการกระตุ้นของจีนสักนิดหนึ่งนะครับการจัดพอร์ตถามว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่ามีการเพิ่มสัดส่วนเนาะหรือว่าเป็น overweight นะครับในกลุ่มที่เป็นตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือว่า investment grade นะครับคุณภาพดีๆนะฮะเพราะพิจารณาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มค่านะครับเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆนะครับที่ดูทรงอาจจะมีผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกันนะครับอย่างเช่นหุ้นหรือว่าหุ้นกลุ่มปันผลอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าความผันผวนในเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับหรือว่าความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะมีกว่ากลุ่มตราสารหนี้แน่นอนนะครับก็เลยเลือกเป็นตราสารหนี้นะครับแถมบูหุ้นญี่ปุ่นนะฮะ ถ้าจะบูนะครับขอบูหุ้นญี่ปุ่นนะครับบนมาตรการการผ่อนคลายนะครับไม่ใช่มาตรการผ่อนลดนะอันนี้เขียนตกไปหน่อยนะฮะคงสัดส่วนนะครับหรือว่า neutral เนาะบนหุ้น US นะครับที่น่าจะไปได้ดีกว่ากลุ่มยุโรปแล้วก็ emerging market นะครับถ้าต้องเลือก sector นะครับขอเป็น healthcare กับ industrial นะครับเพื่อผ่านฤดูหนาวอันแสนโหดร้ายนี้ไปให้ได้นะครับขอสิ่งของจำเป็นก่อนนะฮะลดสัดส่วนหุ้น emerging market นะครับยกเว้นเม็กซิโกและอินเดียนะครับอันนี้ใครถืออินเดียอยู่ก็เฮรั่นกันไปนะครับลดสัดส่วน commodity นะครับทองยังแพงไปนะครับก็มีคนตกรถนะอาจจะแบบว่าเอ้ยรู้สึกอิดนิดหน่อยนะครับบอกจะ 2,100 เหรียญอยู่แล้วนะครับก็อาจจะแพงไปหน่อยนะครับแล้วน้ำมันน่าจะนิ่งทั้งปีนะครับหลังจากที่มีภาวะสงครามในช่วงที่ผ่านมาและเริ่มดูทรงนะจะมีความ มีทางออกมีการผ่อนคลายมากขึ้นนะครับพึงระวังนะครับตอนนี้ราคาปรับขึ้นมารอภาพรวมเศรษฐกิจที่เป็น soft landing แล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เป็น soft landing ตอนนี้ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับราคาปัจจุบันนะฮะถ้า hard landing นี่เป็นข่าวร้ายเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสามารถมองเห็นเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยที่มีกำหนดการชัดเจนได้สักเท่าไหร่เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นข่าวดีเพียงอย่างเดียวที่เราพอจะคาดหวังได้นะครับถ้าพลาดเนี่ยรับรองว่ามีสะดุดแรงๆแน่นอนนะครับ Morgan ก็บอกว่าฉันเตือนเธอแล้วนะฮะฉันเตือนเธอมาทั้งปีนะครับแต่หุ้นก็ขึ้นมาทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเธอยิ่งระมัดระวังนะครับแล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับไปดูผลตอบแทนคาดการณ์ของแต่ละตลาดหุ้นนะครับว่าจะสามารถคาดหวังได้สักเท่าไหร่ถ้าออกมาเป็นแบบว่าเป๊ะๆนะเป็น soft landing นะครับแล้วก็มีการลดดอกในช่วงครึ่งปีนะแล้วก็มีการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเศรษฐกิจโลกในช่วงครึ่งปีหลังนะครับมีการกระตุ้นจากจีนนะหุ้นญี่ปุ่นไปต่อได้หุ้นยุโรปไม่มีเรื่องปัญหาเรื่องพลังงานนะครับสามารถกลับมาฟื้นได้เล็กน้อยเนี่ยถ้าเป็น bull case เลยนะครับหุ้น S&P 500 บวกได้อีก 15% นะครับก็คือไป 5,050 จุดนะครับถ้าเป็นยุโรปนะ 13% นะครับญี่ปุ่นกับ emerging market นะครับ21 กับ 29% นะครับแต่สิ่งที่ทอนลงมานะครับในขาที่เป็นแบบ bear case นะฮะคือขาที่แบบโอ้ยดูทรงแล้วไม่ได้เป็นตามคาดเลยเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ขาดทุนได้มากเช่นเดียวกันนะครับแต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับค่าเฉลี่ยกลางที่เป็น base case เนี่ยของญี่ปุ่นดูโดดเด่นกว่า emerging market พอสมควรนะครับในมุมมองของ Morgan นะครับข้างบนเนาะ S&P 500 base case ได้ 3 กับ 1% นะครับถือว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่สำหรับนักลงทุนที่ไม่ได้มองว่าจะสามารถกลับมาลดดอกเบี้ยได้ในกลางปีหน้านะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองที่ฝากไว้นะครับสำหรับนักลงทุนที่เรียกได้ว่าเป็นสายขาแช่งนะครับอาจจะมองว่าความเสี่ยงข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับแล้วว่าโอกาสที่จะกลับมาฟื้นตัวได้แบบดีๆเนี่ยสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเลยก็คือว่าโอเคต้องไม่ hard landing นะครับอันนี้แน่นอนนะครับกับ2ก็คือว่าต้องไม่มีเรื่องของเศรษฐกิจที่เติบโตรวดเร็วจนเกินไปนะร้อนแรงจนเกินไปจนเฟดไม่ลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยก็ค่อยๆชะลอตัวลงตามเป้าหมายและถ้าแถมท้ายด้วยการลดดอกเบี้ยที่ชัดเจนมากกว่า 1 มากกว่า 2% ในปีหน้าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่เข้ามาสนับสนุนให้หุ้นสามารถไปต่อได้อีกสัก 15-20% สำหรับหุ้นกลุ่มที่เป็นตลาดพัฒนาแล้วนะครับแต่ emerging market นี่ก็หลังจากฟุบกันมานานนะน่าจะกลับมาแบบว่าเฮ้ยฟื้นตัวได้อย่างโดดเด่นนะครับถ้าเป็น best case ที่มองไว้ในมุมมองของ Morgan Stanley นะครับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้กดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันติดตามการลงทุนนะครับแล้วก็เติบโตไปด้วยกันกับช่อง Phongthorn TV วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ